สวัสดีจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ กับเช้าวันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ ความหนาวเย็นก็ยังมีอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ แต่ว่าเช้านี้มีแดดสวยงามแบบนี้นะคะ แดดออกสวยมาก เดี๋ยววันนี้มาดูซิว่าเราจะเข้าไปทำงานในสวนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเอาน้องขมเหลาออกไปเดินสักนิดหน่อยนะคะ ก่อนจะมาดูสถานการณ์ว่า ข้างนอกในสวนของเราจะทำอะไรได้บ้าง แต่ถ้าทำอะไรไม่ได้เราก็คงจะ หางานทำในบ้านค่ะ มีงานอย่างอื่นที่เราพอจะทำได้ในบ้านเกี่ยวกับการปลูกผักของเรานั่นเองนะคะ งานบ้านก็เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่างานปลูกผักเราเป็นงานอดิเรกของเราเราจะหาทำจนได้แหละ เพราะว่าถ้าข้างนอกทำไม่ได้ก็หาทำข้างในไปก่อน เตรียมอย่างอื่นไปก่อนนะคะ วันนี้บอกจริงๆเลยว่าแดดนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามแบบนี้เลย แต่ว่าดูพื้นนะ สังเกตนะคะเพื่อนๆว่า น้ำค้างน้ำแข็งนี่พูดไม่ค่อยถูกทุกครั้งเลย น้ำค้างน้ำแข็งยังหนาตึบแบบนี้เลยนะคะ สนามหญ้าถ่ายให้ดูใกล้ๆแบบนี้ค่ะ คือแบบหนามากเลยค่ะ ยอดหญ้านี่กรอบๆเลยอย่างนี้นะคะ สรุปว่าถ้าลักษณะแบบนี้เราก็คงจะไปทำผสมดินเตรียมดินในแปลงผักไม่ค่อยสะดวกนะคะ เพราะว่าคงจะเป็นน้ำแข็งค่ะ ก็เดี๋ยวไปหาทำงานในบ้านกันดีกว่าค่ะเหมานำทางเราไปแล้วนะคะ เข้าบ้านไป จะไปทำแยกต้นกล้าอ่อนที่เราเพาะไว้นะคะ นี่ต้นกล้าพวกนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแยกออกนะคะ แยกให้มันห่างๆกัน ใส่ถาดแบบนี้นะคะ เราจะใช้ถาดพลาสติกที่เหลือใช้นะคะ ดินเราก็จะใช้ดินท็อปซอยค่ะ คือมีอยู่ประมาณนี้ก็ใช้อย่างนี้ค่ะ เอาตามที่เราสะดวกนะคะ ถาดที่เห็นใสๆนี้เป็นถาด วัสดุเหลือใช้นะคะ เราเอามาเก็บทำใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุดก่อนที่เราจะเอาไปทิ้งใส่รีไซเคิลนะคะ มันคือขนาดปริมาณที่พอเหมาะมากเลยค่ะ เป็นถาดผลไม้ที่ เวลาเราไปซื้อผลไม้มาจากห้างสรรพสินค้านะคะ ร้านขายผลไม้ทั่วๆไปจะมีถาดใส่แบบนี้ให้มาค่ะ ใส่ผลไม้ให้เรามา เรากินผลไม้เสร็จแล้วเราก็จะเก็บถาดไว้ แต่ที่เรามีเยอะๆไม่ใช่ของเรากินคนเดียวค่ะ เพื่อนที่อยู่ในเมืองนะคะ เขาก็ เก็บมาให้เรานะคะ เก็บถาดมาให้เราก็ ดีงามมากๆเลยค่ะ เรา ฝากบอกเขาไว้ว่าถ้ามีถาดอย่างนี้ให้เก็บมาให้เรามารีไซเคิลด้วยการเอานำมาใช้เป็นที่เป็นถาดเพาะเป็นกระบะเพาะต้นกล้าอ่อนที่เราทำอยู่นี่นะคะ เป็นแบบขนาดพอดิบพอดีเลยค่ะเนี่ยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรูให้แล้วด้วย เราก็ไม่ต้องมาได้มาเจาะนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ นี่บางอันก็จะมีฝาปิดมาให้พร้อมแบบนี้ ไอ้ที่เมื่อกี้มีฝาปิดนั่นก็คือเราเพาะไปแล้ว วันนี้จะมาอันแรกก็เคลเลยค่ะ วันนี้เรามีเคลงอกดีมากๆเลย แต่ว่าต้นกล้าไม่ค่อยสูงเท่ากันนะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ดูแข็งแรงอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แยกต้นกล้าแบบนี้ เพราะเราเพาะเร็ว คือเรื่องของเรื่องมันเป็นเม็ดต้นกล้าเม็ดพันเม็ดนะคะ เก่าๆนะคะ ของปีที่แล้ว เราก็ไม่แน่ใจมันจะงอกหรือเปล่า เราก็เลย เริ่มต้นเร็วนิดนึง แต่พอทดลองดูมันงอก เราก็ไม่อยากจะเอาทิ้ง ก็จะมาแยกไว้ก่อน จริงๆมันยังหนาวมากข้างนอก ไม่รู้ว่าแยกแล้วถึงอายุอีกสัก 2-3 อาทิตย์ก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาออกไปข้างนอกได้หรือเปล่า แต่ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ คือเพาะแล้วมันงอกแล้ว เป็นการทดลองมันจะงอกหรือเปล่า จริงๆเราควรจะทิ้ง แต่ว่าเราไม่อยากทิ้ง เราเสียดายนะคะ ก็เลยจะมาใส่แบบนี้ค่ะ แยกใส่กระบะแบบนี้เผื่อมันใช้ได้นะคะ อากาศเผื่อมันอีกสัก 2-3 อาทิตย์ ถ้ามันอุ่นๆ เราก็จะเอาออกไปปลูกในบ้านผักนะคะ แต่ถ้าใช้ไม่ได้เราก็ ต้องยอมนะคะ ต้องยอม ถ้ามันต้นมันโตพอที่จะต้องเอาออก เราก็ต้องเอาออก ตอนนี้คือในบ้านนะคะ อยู่ในห้องซักล้างก็มีโต๊ะตัวนี้ว่างๆอยู่ เราก็เลยบอกเอามาวาง เอาขยายพันธุ์แบบนี้ไปก่อน ถ้าเกิดได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ทิ้งทีหลังก็ต้องทำใจ แต่ตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อนค่ะ รักษาไว้ก่อนเผื่อได้เนาะ เพื่อนๆก็คงจะเห็นด้วยกับเรานะคะ สำหรับคนที่ชอบปลูกนะคะ ถ้าเพาะแล้วเห็นมันงอกแล้ว การที่จะตัดใจเอามันทิ้งนี่ก็คือแบบทำใจยากมากสำหรับเรานะคะ ก็ตามนี้แหละค่ะ ก็มาแยกแบบนี้นะคะ การที่ว่าเราใช้ดิน ของเราดินซื้อมาดินถุงๆนะคะ เป็นดินท็อปซอย เจ้านี้คือแบบดีมากๆเลย มีความร่วนซุยนะคะ เวลาเราแยกต้นกล้าอ่อนก็เหมือนง่ายมากเลยค่ะ เหมือนง่ายแบบนี้เลย ถ้าดินในสวนเราค่อนข้างจะหนักแน่นกว่านี้นิดนึง แต่ดินเป็นถุงๆมาก็รู้สึกว่าโอเคดี แต่เดี๋ยวมาดูว่าผลจะเป็นยังไงในภายภาคหน้านะคะ มา ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็ทำหลายกระถางหน่อยนะคะ วันนี้ที่เห็นอยู่ต้นกล้าอ่อนๆที่ใส่กระถางเล็กไว้นั้นจะแยกให้หมดเลยวันนี้ยกเว้นว่า มีอยู่อันนึงที่มันยังงอกยังไม่หมดนะคะ ก็คือปวยเล้งค่ะ ปวยเล้งของเรายังงอกไม่หมดก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งให้มันงอกขึ้นมาให้หมดก่อน แล้วค่อยมาแยกแบบเดียวกันนี้เลยค่ะ วันนี้ก็จะทำที่เห็นชัดๆแล้วว่ามันงอกหมดแล้วนะคะ ทำไปก่อน คืองานข้างนอกทำไม่ได้ งานข้างในมีเยอะค่ะ งานบ้านก็เยอะ งานบ้านเราทำเสร็จแล้วถึงค่อยมาทำงานตรงนี้ งานตรงนี้เป็นงานอดิเรกของเรานะคะ งานปลูกผักปลูกต้นไม้ ทำสวนทำอะไรนี่เป็นงานอดิเรก เราทำงานบ้านงานอะไรให้เสร็จไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ สองอันนี้ก็เป็นกวางตุ้ง แล้วถาดนี้ก็เป็น ผักกาดเขียวปลี แล้วก็ นี่มีอีก2อันเดี๋ยวจะทำให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำให้เสร็จเลย กระถางเดียวอันนู้นอันใหญ่นั่นก็คือ radish พอทำเสร็จแล้วก็จะรดน้ำแบบนี้นะคะ เราใช้ขวดรดน้ำแบบนี้คือมันจะไม่ได้กระแทกนะคะ ต้นอ่อนๆของเราคือบอบบางมากๆเลยค่ะ ตอนนี้แต่ว่าทำแล้วก็วันเดียวก็ฟื้นนะคะ ที่เห็นเอ็นเอ็นเอียงเอียงแบบนี้ พรุ่งนี้เช้าก็คือยืนต้นสวยงามแล้วค่ะ ก็ลองทำวิธีนี้มาหลายครั้งแล้วก็โอเคค่ะ เพียงแต่ว่ากังวลก็คือว่าพอต้นแข็งแรงดีแล้ว พร้อมที่จะลงแปลงได้แล้ว อากาศข้างนอกจะอบอุ่นหรือเปล่านั่นก็คือปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ รดน้ำแบบนี้ค่ะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ รดให้ชุ่มๆถึงก้นเลยค่ะ เราจะไปทำให้หมดเลยนะคะ ทำให้หมดเลยวันนี้ เตรียมดินเตรียมอะไรใส่วางไว้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทำจนเสร็จหมดแล้วค่ะ แล้วก็ยังได้เพิ่มมาอีกนะคะ 5 กระถางนี้คือ พริกของเรานะคะ พริกที่เราซื้อเม็ดมาจากทางออนไลน์ค่ะ เป็นพวกพริกหยวกที่มีรสเผ็ดไม่จัดนะคะ จะเป็นการตั้งอกตั้งใจปลูกของเราปีนี้คือเรากินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วได้หลายกระถางมากเลยนะคะ วันนี้มีผักกาดขาว มีเคล แล้วก็มี คะน้า แล้วก็มี ผักกาดเขียวปลี แล้วก็มีสลัดรอดมานิดหน่อยนะคะ ก็จะใส่ไว้ปนๆกันตรงนี้ แต่ส่วนมากจะเขียนป้ายไว้นะคะ ก็จะมีปวยเล้งที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะคะ กระถางเล็กๆนี้ปวยเล้งค่ะ ยังไม่ได้แยกเพราะว่า มันยังงอกไม่หมดนะคะ เป็น spinach ของเรานะคะ มันยังงอกไม่หมดเราก็เลย เนี่ยเห็นเม็ดโผล่ๆกำลังจะปริๆเหมือนจะงอกอยู่ แต่ว่า รออีกสัก 2-3 วัน ถ้ามันงอกหมดแล้วค่อยมาแยกอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ชุ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ